สนับสนุนโดยเครื่องดื่มกระทิงแดง พัดลมมิตซูบิชิอิเล็กทริกไมวินดี้ กะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงคลิปพันหน้าครับตอนนี้ต้องมายืนอยู่ที่หน้าสถานตากอากาศบางปูจังหวัดสมุทรปราการครับท่านผู้ชมครับที่มาที่นี่ก็เหมือนเคยครับมีอีเมลมาหาต้องจากคุณจันทราครับผมเขาสามารถใช้ปากยกจักรยานได้ครับท่านผู้ชมครับไม่รู้จะทำได้ยังไงนะและจะทำได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปตามหาคุณจันทราพร้อมกับต้องเลยดีกว่าครับไปเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้พี่จันทราก็ยืนอยู่ข้างๆต้องแล้วครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่จันทราครับอ่าใช้ปากยกจักรยานได้นะพี่
ครับผมได้ได้ได้จริงครับ
จักรยานที่ว่านี่คือคันนี้นะครับนี่ฮะท่านผู้ชมครับ ยกมาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนี่ ว่าไปก็เป็นจักรยานแม่บ้านธรรมดาทั่วๆไปมีตะกร้ามีอะไรครบทุกอย่างชิ้นส่วนครบทุกอย่างยกตรงไหนพี่ยกตรงไหนคุยกันก่อน
ผมเคยเอาป้าคาบตรงนี้ครับ
ครับตรงนี้
ใช่ครับ
นะฮะพร้อมเลยไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมนะครับงั้นนี่นะฮะตัดเลยครับ ปากคาบแล้ว เออเออเฮ้ยยกทั้งคันยกทั้งคันครับลอยทั้งคันครับท่านผู้ชมครับเฮ้ยทีแรกผมนึกว่าจะลอยแต่ล้อหลังนะแต่เหลือล้อหน้าไว้ครับ ยกทั้งคันครับยกทั้งคันเฮ้ยโอเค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 ครับโอเคครับโอเคครับโอเคพี่โอเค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 วาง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 เจ็บไหมพี่เจ็บไหม
มันไม่เจ็บครับมีผ้าอยู่ครับ
โอเคไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชมครับเรียกว่าลอยทั้งคันนะแล้ววันนี้ครับคุณพี่จันทรามีอะไรแปลกๆแบบนี้มาโชว์ให้เราดูครับต้องมีของมอบให้ครับอ่ะครับซื้อเกมพันหน้าครับรับไปเลยครับและรับไปอีก สามพัน บาทครับและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับใครที่มีความสามารถพิเศษอะไรแปลกๆแบบนี้นะฮะเขียนมาหาต้องที่รายการเกมพันหน้าตู้ปนเจ็ดสิบเอ็ดหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สามครับหรือจะส่งมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กิ๊กติ๊ก ดอท เน็ต ก็ได้นะครับต้องไปหาทั่วประเทศครับผมสำหรับวันนี้ต้องและพี่จันทราลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
ผมแกงแมวเหมียวเลยนะครับคุณเดนนี่คุณกอบโชค นี่เมื่อกี้นี่พีเอสนี่ปักปัก
นี่แก หกสิบหกแล้วนะพี่
หกสิบหกแล้ว
เออ
ยัง
ปีหน้านะกอบ
เฮ้ย ยัง
ไม่ถึงเหรออ๋อ
อุ้ยใจหายเลย
แต่หน้าเรานี่ไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดูไอเอสเมื่อกี้นี่ก็ถือว่าเป็นคนที่สูงอายุแต่ว่าออกกำลังไง
ครับ
มีน้ำหนักแล้วก็แม่น
ก็ยังทำงานอยู่ทุกวันทุกวันไงก็เลยแบบว่าได้ออกกำลังกายไง
ยังแข็งแรงอยู่เลย
ผมสองคนก็ออกกำลังครับ
ครับ
ไปจอดรถที่มักกะสันแล้วเดินไปที่ อาร์ ซี เอ เพื่อจะไปดูหนังพอไปถึงที่ อาร์ ซี เอ เนี่ยโรงหนังไม่ค่อยมีเลยพี่น้อยแล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ก็เต้นกันหมดแล้ว
ใช่ไป
มันเต้นอย่างนี้เลยเหรอ
มาเยอะแยะมาเยอะแยะมาเยอะ
สั้นๆ
จริงป่ะ
นุ่งกางเกงขาสั้นข้างในไง
อ๋อ
แล้วข้างนอกเป็นมุ้งเอามุ้ง เอาเด็กวัยรุ่นในนี้ใช่ป่ะ
คุมเป็นสุ่มเลย
พอไป
ที่ อาร์ ซี เอ
ไปไปถึงไม่ค่อยมีโรงหนังก็ไปเจอเหมือนกับว่าเป็นโรงละครหรืออะไรก็เลยเข้าไปถามเขาถามนี่คืออะไรครับเขาบอกว่าเป็น
เดี๋ยวนี้ อาร์ ซี เอ มีโรงละครด้วยเหรอ
ครับ
มีเหรอ
เหรอ
พึ่งพึ่ง
อ๋อเพิ่งเปิด
ครับเป็นโรงละครของ
เกาหลีครับผม
ชื่อโรงละครนันทา
นันทาโชว์
ชื่อนันทาโชว์เราก็ได้
ชื่อเหมือนไทย
ดังมานานแล้วนะ
ใช่
นันทาโชว์นี่เคยไปดูที่เกาหลี
เราก็ทำไมมันเหมือนชื่อมันเป็นไทย
นั่งรถเมล์สายสองไปออกดอนเมือง
ไปเกาหลีนะครับ
เกาหลีต่อไปเรื่อยไปลงมัตตมะ
แล้วเดินเลาะทุ่งไปเรื่อย
พี่จะไปดูโชว์หรือไปออกบวชไปสักไกลเลยผมก็เลยเข้าไปถามว่าซื้อบัตรยังไงอะไรยังไง
เขาโชว์ที่เกาหลีนี่เขาแน่น
ใช่ครับใช่ครับ
นะ
ตอนนี้เขามาเปิดโรงละครประจำที่ประเทศไทยที่นี่แล้วครับ
เหรอ
ครับผม
แล้วคนไทยเล่นหรือเกาหลีเล่น
เกาหลีเล่นครับผู้
แล้วก็
คนไทย
คนคนที่เขามาแสดงเนี่ยสองเดือนเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
เหรอ
ครับ
อ๋อเป็นนักแสดงมีหลายชุด
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเป็นเป็นเกาหลีมาเลย
เกาหลี
โชว์ดีไหมเหมือนไหมเหมือนที่เกาหลีไหม
เป๊ะเลยครับ
เพราะว่าโชว์โชว์เดิมๆเลย
อ๋อ
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วแบบนี้มันโอกาสที่จะเห็นทางทีวีไม่ค่อยมีก็เลยว่าจะขออนุญาตปากิ๊กปาติ๊กพาผู้จัดการทีมเข้ามาพูดคุยหน่อยว่า
เฮ้ย
จะขออนุญาตเวทีนี้หน่อย
เดี๋ยวคืออย่างนี้เขาเขาเป็นมืออาชีพแล้วเราคงไม่ต้องตัดสินแล้วมั้งไม่ต้องตัดสินไม่ต้องให้คะแนนไม่ต้องอะไรนะ
ประมาณว่า
ถือโปรโมท
ครับ
เขาต้องจ่ายตังค์เราดิใช่ป่ะ สบายเอามาเอามา
เตรียมเตรียมรับรายได้กัน
โอ้ยบริษัทจะอยู่รอดแล้วเว้ย
ผู้จัดการทีมนะครับคุณอัญชลีพาบุตรคุณอันครับ
ครับ พูดเกาหลีเขาเลยพูดเกาหลี
他也去印度搞话，但是是不会呀。
อะไรนะคะ
เพราะว่าแต่สี่以后该很诺给
อะไรนะคะ
อาจารย์อาจารย์
อะไร
เกาหลีเหรอ
โคเรีย
โคเรีย
อ่าค่ะแต่พูดไม่ได้
อ้าวคนไทยตกลงนี่เป็นคนไทยเหรอ
คนไทยค่ะ
อ่ะแล้วบอกว่านันทาโชเป็นคนเกาหลีไง
ตัดให้เหมือนแล้วฮะแต่ไม่ได้
เหรอ
ใช่
ชื่อชื่อชื่อคุณอะไรนะ
อัญชลีพา
คุณอัญชลี
อัน
มีหน้าที่ทำอะไรที่คุณคุณอันมีหน้าที่ทำอะไรที่นันทาโช
อันเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดค่ะก็คือดูแลเกี่ยวกับเรื่องโปรโมโปรโมชั่นโปรโมทนันทาที่ประเทศไทย
นันทาโช ใช่ไหม
นันทาโช
เราที่เรียกว่าอะไรนันทาโชหรือว่าอะไร
ชื่อเต็มๆคือ Cooking นันทาโชค่ะ
Cooking นันทาโชใช่ไหมอ่า
คิน
Cooking Cooking คิง
เป็นตัวเองใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่องของในครัว
อ่า เดี๋ยวก่อนผมถามนิดนึงไอ้
ได้ค่ะ
นันทาโชว์นี่เขามีมากี่ปีแล้ว
จริงๆ เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประมาณ
สี่สิบก็สิบกว่าปีแล้วนะ
สิบหก ปีที่แล้วใช่ค่ะ
นะ นะฮะ
โรงละครแรกเปิดที่เกาหลีที่เกาหลีเลย
ฮะ
ครับ
แล้วก็เพิ่งมาเปิดโรงละครที่นี่เป็นโรงละครที่ ห้า ประจำที่
เป็น
อาร์ ซี เอ
เป็นคนไทยที่แบบว่าเราไปติดต่อให้เขามา
ไม่
อ๋อเป็นของหลักเขาเลย
ใช่ค่ะ เป็นบริษัทแม่มาเปิดเลย
เป็นโรงที่ห้า
เป็นโรงที่ ห้า เลย
แปลว่ามันอยู่ที่ไหนบ้าง
มีสี่โรงที่เกาหลี
เกาหลีอ๋อแล้วก็มามาอันนี้
มาเปิดประจำเป็นโรงละครที่ห้า
แสดงว่าต่างประเทศเป็นครั้งแรกเลยนี่
ใช่ค่ะ
โอ้ทำไมก็ถึงเลือกมาเปิดที่เมืองไทยเพราะอะไรฮะ
เพราะจริงๆแล้วเขามองว่าเมืองไทยเนี่ยยังแบบเป็นเมืองท่องเที่ยว
ครับ
ก็อยากให้คนไทยอะรู้จักนันทาโชว์มากขึ้น
ครับ
แล้วก็เหมือนจะเป็นประตูสู่สายตาโลกด้วย
อืม
เพราะนันทาโชว์เขาเป็นละครบรอดเวย์เป็นเอเชียเรื่องแรกที่ได้ละครบรอดเวย์ที่นิวยอร์ก
อืม
ก็เลยอยากให้ประเทศไทยเป็นประตูเปิด แล้วก็ให้คนไทยรู้จักมากขึ้น แล้วก็ให้คนทั่วโลกรู้จักโชว์มากขึ้น
อ๋อโอเค หลายคนก็คงสงสัยนะฮะว่านันทานี่ชื่อนี้มันคืออะไรมีความหมายอะไรยังไง เป็นชื่อของคนไหมหรือว่าอะไร
นันทาจริงแล้วมีพื้นที่ความหมายว่าเคาะหรือตี
อืม
ตอนแรกที่เขาสร้างมีแค่แค่นันทาค่ะแค่เคาะหรือตีป้งป้งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าพอดูเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มน่าเบื่อ แล้วเขาใช้อุปกรณ์ในครัว เข้ามาเสริมให้เริ่มมันเรื่องสนุกขึ้น เขาเลยใช้เปลี่ยนเป็นคุกกิ้นนันทา
อ๋อ
ทีนี้ก็เลยเป็นโชว์เรื่องราวที่เกี่ยวกับในครัว story เกี่ยวกับเรื่องของในครัว
คือทั้งหมดนี่เป็นเรื่อง
ใช่ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับในครัว โดยใช้อุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องครัวต่างๆ มาทำให้เกิดเป็นเสียงดนตรี ผสมผสานกับละครใบ้
มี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 แสดงตอนเวลาไหนบ้าง
ตอนนี้นันทาโชว์เปิดโชว์อาเซียพลาซ่าค่ะ
เปิดแล้วนะฮะ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดโชว์ทุกวันรอบสองทุ่มนะคะ
สองทุ่ม
รอบสองทุ่มตรงยกเว้นวันจันทร์นะคะ สอบถามข้อมูลได้
สองทุ่มยกเว้นวันจันทร์คือวันจันทร์อย่ามาดู
ใช่ วันจันทร์อย่ามาดูถ้าดูก็พี่มากอะค่ะ
วันจันทร์
อ่า
ข้าง
โอเค วันจันทร์วันหยุด
ๆวันจันทร์หยุดวันจันทร์
ครับ
มีแบบเสาร์อาทิตย์มีสองรอบเลยไหม
มีไหม
วันนี้มีรอบเดียวไปแค่
รอบเดียว
รอบเดียว
รอบเดียวเลย
นักแสดงเห็นเมื่อกี้คุณกอบบอกว่านักแสดงเขายังไงเขาใช้วนกันเหรอ จริงๆนันทามีนักแสดงทั้งหมด
นันทามีทั้งหมด สิบ ทีมค่ะ
อันนี้คำถามผมคือว่านันทาเนี่ยนะที่โชว์อยู่ที่เมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
เป็นเป็นเป็นนักแสดงที่แบบว่าโอเคมือใหม่มึงไปเล่นเมืองไทยก่อนอย่างนี้เปล่า
ไม่ไม่
แบบเฮ้ยแบบว่ามึงเอาเอาเอาตัวเด็กไอ้ตัวเด็กไว้นี่ไอ้ตัวเอกเอกไว้อะไรคะ
ไปดูมาแล้ว
เออ
เป๊ะมากมันมากค่ะ
เหรอ
ใช่มืออาชีพมาก
อ่า
มีคนการันตี
ไม่ใช่
ดูมาแล้วเหรอ
ไปดูมาแล้ว
ดูที่เกาหลีหรือดูที่ อาร์ ซี เอ
ที่ อาร์ ซี เอ ค่ะ
ไปเที่ยว อาร์ ซี เอ ก่อนเหรอไปกับใคร
ไปเที่ยวทีหลัง
ไปกับใครไปกับใคร
ไปกับกวนแบบว่าไปกับพวกแก๊ง
มีผู้ชายไหม
มีค่ะ
อ่ะอยากอยากดูแล้ว
อยากดูเลยว่าฝีมือเป็นยังไงเลย
วันนี้นักแสดงที่มาเป็นเกาหลีนะเป็นชาว
เป็นเกาหลีทั้งหมด
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยมาห้าค่ะวัน
ธรรมดาแล้วนันไอ้คุกกิ้นนันชานันทาเนี่ย
ค่ะ
เราเราโชว์ทีกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงครึ่งค่ะ
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง
โอ้โห ไม่ทัน
รายการเรา
เดี๋ยวมวยมวยจะมาก่อน
ก็มีมีมวยต่อ
งั้นเดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วกัน
ตัดให้มันสั้นๆหน่อยได้ไหม
อ่าได้สักพิเศษเกมพันหน้า
ครับครับครับ
ตัดมาเป็นซีนที่พิเศษเลย
อ๋อเหรอ
อ่าเรียกน้ำย่อยก่อน
โอเคโอเค
นะ สนใจชมที่ อาร์ ซี Plaza
ดูเต็มๆที่
ดูเต็มๆ อาร์ ซี Plaza
โอเคงั้นพบเลยนะครับ
นะคะ
คุกกิ้นนันทา
Kalampi, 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 lampi, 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 kalampi. Kalampi, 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 lampi, lampi, kalampi, kalampi. Kalampi, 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 lampi, ลำปีลำปีกาลำปี แกลำปีลำปี
<laughs>
มันอยู่ที่หน้าตา
มันอยู่ที่หน้าตา
ครับอ่าโอเค จบแล้วการแสดงของนันทานะ ทั้งหมดเป็นเป็นชาวเกาหลีนะ แล้วผมก็พูดเกาหลีเก่งมากด้วยนะครับ เดี๋ยวคุณติ๊กพูดเกาหลีกับเขาเลย speak Korean Korean
เมื่อกี้เอาตักคำบอกที่สอยเอาอีกอย่างชื่อใส่อีกอ่ะ เอ็น่าละ
เขาบอกว่าทุกคนเก่งมากเลยนะต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณคุณอัน
ค่ะ
นันทาโชว์มีวันทุกวันนะ
นันทาโชว์ค่ะ อาร์ ซี เอ Plaza เปิดโชว์ทุกวัน ยกเว้นวันจันทร์รอบสองทุ่มนะคะ ติดต่อสอบถาม ศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด ค่ะ
ไปชมกันได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะคุกกิ้นนันทาครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห นี่ฝีมือนะแบบว่า
ก็อย่าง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 ที่น้องต่ายเขาบอกนะเขาไม่ได้ว่าคัดไอ้แบบตัวสำรองหรืออะไรใดๆมาโชว์นะ ตรงนี้ถือว่าฝีมือ
ฝีมือเลย
อ่ะใครสนใจก็อย่างที่เขาบอกแล้วคุณอันบอกไว้แล้วนะวันนี้เวลาหมดวันนี้ต้องขอขอบคุณนะดาราทั้งหกท่านของเราน้องทำไทยนะครับน้องเนยนะนัชศรีนะครับน้องต่ายด้วยนะแล้วก็คุณไทยคุณท็อปครับขอบคุณครับ น้องครับน้องจากโรงเรียนศรีตรังการบริบาลครับขอบคุณครับ
พบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับเกมพน้าเอื้อทรสำหรับวีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ